สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูหนูนฤมล ดิษพันธุ์อีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนเรื่อง การนำขยะที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่มีอะไรบ้างคะ ขวดน้ำใช่ไหมคะ กระดาษ ถุงพลาสติก ซึ่งการนำขยะหรือของใช้ที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้นมีประโยชน์คือ การลดปริมาณขยะลงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ในหน้า 38 และ 39 นะคะ นักเรียนคำสั่งสั่งว่าอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ให้นักเรียนอ่านนะคะ เรื่องราวแล้วตอบคำถามลงไปในหน้า 38 และ 39 นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ